มีใครยังไม่ได้อะไรวะ ออกดิ
เก็บพันให้กับ
นี่ไงหมอยมึงกลับมานี่ไง
ตั้ง
ต้องตบกูต้องตบพี่ชายเหี้ยฟิกกันนะ วิ่งวิ่ง
นี่ไง
เลยวิ่งเป็นลิงเลย เฮีย
เอ้าไอ้เฮียลืมเปิดกล่องก่อนประตูเปิดอีกแล้ว
ก่อนนินบ้านตัวเกม เกมเกมพยายามเกิดบ้านเลย
อ้าว ยุงขาอ่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่หลบธนูเลย
โอ้
ถอน มีขวาอีกตัวหนึ่ง
ตีเลยตีเลยตีเลยสวย
ไปไหนแล้วไอ้ดาวกระป๋องไอ้ควาย เล่นโง่ๆไอ้เหี้ยแล้วก็ได้ตีแค่สมอน้องมึง นี่ไอ้ไก่สัตว์
โดนล็อกแล้วนูก็ใส่ยับเลย
ฟิกฟิกแก้แล้วฟิก
ไปดาวกระป๋อง
อันขวา ดาบมา
ตั้ง
โอ้สะท้อนอีกแล้ว
เฮ้ยหมัด
แข็งมันแข็งมันดิแข็งมันดิฟิก
หมัดล็อกผม
เออไปหมดเลยครับ
ไป
ได้แล้ว
โอเค ตุ้ม
โอ้เฮียเอ้ยโดนดาบสะท้อน
ดาบเป็นคือสะดองตัดคาตาน
โอ้โห
เออ
ดาบนั้นคืนสยอง มามามันล็อกกันแล้วล็อกแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ดาบซ้าย
หมัดแล้วถอนไปแล้ว
ปัญหาละวาน
เอาถอนไปอีกแล้ว รอนน่าจะถอนพินไม่ใช่ถอนผม
หมอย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 แล้ว
หมอนพิษแล้วพิษแล้วหมอนตายแล้ว
เดี๋ยวผมเป็นล่าหมอแป๊บ
ตาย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 โดน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ดาบกากนี่ตีแค่สี่หมื่นสามก็ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยข้าช่วยด้วยเออเออเออ
แข็งไว้
เรียบร้อยแข็งเลยเรียบร้อยแล้วหลับฝันดีแล้ว
ซ้ายดาบซ้าย
ดาบมันดาบแท้ไม่ใช่พี่ตีแค่สี่หมื่นสามก็ตายแล้วอ่ะ
ดาบซ้าย
ดาบแท้เปล่าวะ
เกียร์ดาบเจินเจินนี่
เคลียร์ไหมไหม
คิมไปเลยคิมไปเลยครับเลย
เคลียร์พี่เคลียร์เคลียร์
มันตีปั้น
ปันซ้ายปันซ้าย
แข็งไม่ได้ฟิกแข็งไม่ได้กำลังออกไป
ไอ้เหี้ยไอ้หมอยไอ้หมอย
เอา
ตบ
ยาอียิงแล้วยิงแล้วยา
ไอ้กั้ง ตุ้ม
วาน วาน
ปันซ้ายครับเพื่อนเพื่อน
โอ้แตกแล้วไป
คิมตายยัง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไป
หืมโดนอะไรวะนั่น โดนทูดาเมจเรียบร้อยหลับครับ เกิดแล้วเกิดแล้ว
ข้างหมดข้างหมดนะ เอาหมอเกิดนอกเลยปะ
ไปกิมเข้าไปกิมเข้าไปกิมเข้าไป
มันน่ามันน่ากำลังเกิดหมอ
เกิดยัง
เอาหมอมาเกิดนอกเลย
ไอ้เหี้ย
เปิดในแล้วดิ
ก็อายไม่สะท้อนเลยดาบเฮ้ย
ยากิยิงแล้ว
หมอหมออยู่หลังขวานะครับ
เกียร์ แดงอยู่แดงอยู่ กิมอยู่ไหนตอนนี้
แดงครับ
ชิดเคแสนห้าเลยเหรอวะ
งั้นผมไปก่อน ไปก่อนรอบนึง หมอย
ขนาดละหมอย
ยุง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 ปิดแล้ว ตามแล้ว
ตบยุงบาปไหมไอ้สัตว์ ล็อกไว้จิตล็อกไว้
ตายตายตาย ปั้นขวา
ดูดิไก่ไก่เป็นยังไงบ้างวะ
กำลังไปช่วยกิมปิดแล้ว
สวย
ไอ้หมอยไอ้หมอยมันล็อกอยู่นะประตูขวา
ตบมันเลยนะ
ครับปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเอาเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ดาบต่อเลย
ยุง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 
ธนูธนูมาธนูมา
ยากิยากิตาย
สวย
เอาเลยพิษแล้วโอเค
สวยครับ
สวยพลิก
ปิดแล้วปิดไอ้หมอยแล้วปิดไอ้หมอยแล้วหมอยตาย
โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก
ติดต่อว่าติด
หายใจไว้ อ้า
เอ้ยเอ้ย
ล็อกไว้ดิล็อกไว้ล็อกปล่อยล็อกปล่อย
ดาบเข้าบ้านสองตัว
เออ
ขอนินเกิดบ้านตัวหนึ่งเกมเกิดบ้านที แล้วรอพี่ ซ้ายเกมซ้าย
หนองสีตำลึงป่าชันช่าง
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกู กูไม่น่าซนเลย
บ้านยังไม่เคลียร์นะบ้านมีดาบนะ ซ้าย
กิมแข็งไว้กัน
อ้าวทำไมมันทำไมมันไม่แก้พิษล่ะกดแก้แล้ว
มีอะไรพี่กู
เกมพิษอีกทีไอ้เหี้ย
เอามาเอามาเอามาเอามันติดอาวุธที่สองแล้ว
ตายแล้วตายแล้วผมเพิ่งเกิด
มีซ้ายตัวพี่มีซ้ายตัวหนึ่ง
ก้าวยัง
ผมเข้าผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมอยู่ข้างใน
อยู่ในเลย
ธนูมา
อาจารย์
ตาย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 
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
ยังไม่ตายใช่ไหมผมกำลังมา
ตาย
เมื่อทำไมเหนียวจัง
โอ้โห
ผมตายแล้ว
ผมมา
มีดาบมีดาบขวาบ้านตัวหนึ่ง
เราแป๊บกิน
ผมอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้าย อ้าวหลับ
ตายตายตายบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
เฮ้ยสีตำลึงป่าพันช่าง
ตายยังกิม
เรียบร้อยครับ
เอาไปเสริมเอาไปเสริม
โอ้นิ่มเกินอีก
โอเคครับเกิดแล้วครับ
โอ้โหติดสิบสองแค่หน่อย
เอาไปก่อนเลยผมถอน
โอ้ถอน
ไอ้ไอ้สัตว์ หนูตะหนูหน่อย
ไอ้กั้งไอ้กั้งไอ้กั้งผิดได้ผิดได้แล้ว
เอารับ
แล้วซ้ำแล้วไอ้กั้ง
อะไรก่อน
ล็อกล็อกปล่อยทีกินล็อกปล่อยล็อกปล่อยเดียวล็อกปล่อย
โดนอะไรวะ
ล็อกก็เดิน
กิดพี่แก้วแล้วกิด
ครับ
กิมอยู่ไหน
โอ้ยเอ้ยค้อนนะ
กิมอยู่ไหนตอนนี้
โดนสะท้อนแต่ดาบ
กลางกลางกลางพี่
สามหมื่นสามตาย
ล็อกปล่อยอย่างนั้นอ่ะถึงแม่งไว้ไม่ต้องให้แม่งเล่น
ตูม
กิมกำลังเข้าไปช่วย
โอเคครับ ผมกำลังแข็งอยู่ครับ
ไอ้วัวมีตอวัวมีตอ
โอ้
ผิดได้แล้วผิดได้แล้ว
เอ้า
อ๋อผิดซ้ำแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้วานไอ้วาน
หมอโดนธนูยิงด้วยนี่หว่า
ข้างหมด
ทั้งหมด หมดเวลาสนุกแป๊บนึง
หมัดหน้าบ้าน
ร่างปูนมันปูนมัน
โอ้
ตายไอ้เหี้ยสี่แปดไม่รู้นี่ไว้สัตว์
เกิดหมอหน่อยนะครับ
ขอนินนินบ้านตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังง
มาแล้วช่วยตบ อ้าวดาบนั้นคือสยอง
กิมอยู่ไหน
นี่ไอ้หมอยมึงอะมานี่ไอ้หมอย
ดาบซ้ายดาบซ้าย
โอ้เหี้ยเหรอวะ
เอ็มพิษ
ดาบเข้าไป
สวย สวยเคลียร์แล้วดง
ผมกำลังวิ่งเข้าไปนะ
เอผมเคลียร์หมออยู่
วิ่งมาแข่ง
ถึงว่าถึงถึง
ดาบ
เรียบร้อยตัวเออ
หลุด
เอามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวไล่
กลางกลางกลาง
ล่วงไปควาย
ไอ้หมอยไอ้หมอยผิดแล้วหมอยผิดแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ทันหรอก
ถึงว่าถึงว่า
เอาแล้วนะ มีใครไปด้วยไหม
เลย
หวานหลุดหวานหลุด
ครับ
โอ้ยตีผิดตัวไอสัตว์นั่นกูว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพิดวันให้เดี๋ยว
ดูทะลุเลยทะลุเลยทะลุ
เกิดบ้านแล้วมันก็เกิดแล้วคนอื่น
กิดไปกิดกิดไปกิด
ถอนผมถอนผมถอน
ถึงว่าถึงอ่ะเออ
วันติดพิษอยู่ในบ้าน
ปั้นมันได้นะปั้นมันได้นะ
ไม่มีวิ่งโนก้า
โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์เอง
อื้อหือไม่ทัน
มาดูมาดูมา
โอ้
วันตาย
มันถอยไกลวะพี่
ไอ้เหี้ยห้ามตี
กลางหลังผิดแล้ว ทำแล้ว
ล่วงไปเลย
ใกล้
ก้าง สวยฟิก
พิษพิษ
สวย
กินอยู่ไหน
อยู่กับข้าเนี่ยอยู่ข้างกัน
ฮะผมตายอยู่นะ
หนึ่งสองสามไป
ไปไปไป เอานะ
วานมา
มีต่อแป๊บ
ตบกั้ง
ไอ้ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลาม
เดี๋ยวผมเอาพิงก่อน ผมเอายากิก่อน อันนี้มันใต้ส่วนตัว
ไอ้หมอย
ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ต้องปั้นมัน
โอ้ยแม่งโดนลุม
ไอ้พี่แขกไม่อยู่เลยว่ะกับพี่ชาย ไอ้ไก่ไอ้ไก่
กำลังเข้าอะผมกำลังเข้า
อะไรผิดการแล้ว
ถึงเออถึงให้มันด่าไปตัดไม่ต้องเล่น
อื้อหือ โดนอะไรวะเนี่ยกู
ไอ้เหี้ยฟิกมันไม่รอเลยสัตว์เอ้ย ช่วยไว้ฟิกแข็งใจไว้
ตีพิษตี
เออไอ้แกแฟนโดนเหี้ยไก่ทุบ
มันมีต่อตายยัง
ไอ้เหี้ยแดงหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ยุงมันแข็งนักเหรอวะ
เหี้ยพิษหมดแม่งเลย
เอ้าคิดว่ากล้ากล้าผิด
ตาย
ก็ตีคิวหมู่ใหญ่เลย
หนูเข้าหนูเข้า
มาใหม่เอาใหม่
โอ้ติดพิษด้วยไอ้สัตว์
หมอยพิษได้
เอ้ยข้างหมดข้างหมด
บอกไปเลย
หมอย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 
คอนนินคอนนินบันไดตัวหนึ่ง
เอาไป
มีมีดาบมีดาบ ไอ้เหี้ย
สวย
จะจะจะ
เอานะ
โอ้โหดูวะ
ผมทำแดงแป๊บ
โอ้ถอนอีก
เฮ้ยกังกังไม่แดงกังไม่แดง
กำลังทำแดงอยู่ในบ้านอยู่ เข้าไปกันเข้าไปตัวมีตอผิดแล้ว
วันเข้าไป
วาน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 
ทำให้เดี๋ยวทำให้มา
ทำแล้ว ไป
ไอ้เหี้ยพิษยังท้อนเลยไอ้สัตว์
ตายพี่ตายตาย
ผิดหมด เอ้าเหี้ยตายในบ่อ เป็นแบบไม้
เข้าไปสอง
เอ้ยผมตอนนี้ผมตัวผมอยู่ไหนอะ
มีดาบตามหลังหนึ่ง
ผมผมเกิดข้างหน้า ผมผมค้างจอดำอะ
เฮ้ยเกมจะแย่งดิโห แย่ว่ะ
ให้มันมาตีผมทีนะ
ยากิ
โอ้ยที่ผายไอ้เหี้ยดาบสองตัวลุมกูล้มทั้งคู่เลยเหี้ย เล่นดาบไงให้มันโดนนินตีตายไว้ไอ้สัตว์
ไอ้หมอย
พี่พี่ไอเห็นผมอยู่ข้างหน้าปะ
เห็นเห็นอยู่จุดเกิดหน้า
เอ๊ะปล่อยให้มันตีผมนะ เอ้ยผม
จับไว้จับไว้กิจจับไว้ สวย
เนี่ยทีนี้มันไม่มาเลย
หลังน้องวาน
อุ้ม สวยมาก
มีดาบ
แข่งได้สวยมาก
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปช่วยเคลียร์
อันนี้เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้
โอ้ยหมา
ไม่หลบเลยเหี้ย
ตีผม
ดาบ
โอเคหายแล้ว
ป่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเขามุ่งเข้ามาอีก
เฮ้ยอื้อหือ
ไอ้ยุงนะดงเดี๋ยวพิษให้อยู่ไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
พิษได้ยุงแล้ว
ไม่เห็นมียุงว่ะ
ตาย
ผมเข้าในกันใช่ไหม เล่นในแล้วใช่ไหม
เล่นไหน
ใช่ใช่
รอ รอในบ้านดาบเกือบไม่มาเลยตัวไอ้นี่
มันทำแดงไม่ได้
นั่นไงมาแล้ว
ตั้งคิดถึงกูเหรอ
นี่
เฮ้ยเฮียโดนอะไรอีกแล้ว
แหวะแหวะแหวะ
เอ้า
โดนไปต่อผิดแล้ว ไม่หลาไม่หลาไม่มีพิษว่ะ
สองหมื่นสามปีสัตว์
เอ้ากดผิด
ถือไว้ถือไว้
แค่โดนโดนล็อกขา โดนล็อกขาใครวะมันกดล็อกขาในวอลได้ด้วยวะ
ไม่ได้ดิ
เฮ้ยเอาสุดอ่ะ แล้วขาวางเอาสุดอ่ะ
ชอบโดนล็อกขาบ่อยมาก
โหดไป
ปาน
ผ่านในบอ
ปานหมัดอะพี่ถ้าถ้านินหลบแล้วปานโอกาสติด
เพื่อ
เนี่ย
ใช่ใช่
จุดเนี้ยแวะดิ แวะดิไอ้สัตว์ไปห้าหมื่นห้า
ก็เลยหมดว่ะ
ใจหรือเปล่าที่หมดอ่ะ
อ๋อแดงหมดไอสัตว์เอ้ยไม่น่าตี
แดง
ต้องรออะไรเบียดจะหมดเวลาอยู่ จอดดิจอดดิไอ้สัตว์จอดดิ
โอ้เมื่อกี้โคตรมันนี้จังหวะในบ้านไอสัตว์
เออ เกิน
ช่วยตีหน่อยตีไม่ตายละ
ยุงพิษแล้ว ทำละ ยุงไปไหนหรอวะโดดไปไหน
เฮ้ย โดนอะไรตายวะ
ไอ้วานไอ้วานเลย
ดาบแม่งตีแรง
นี่เกินไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนปาดหน้า
แข่งโอ้ไปดูคลิปดิมีช่วยว่าเฮีย